สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งออกของวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับดิฉันวาทีร้อยตรียิ่งประชริประเทศค่ะ ว่าวันนี้จะมีลักษณะอากาศแบบไหนกันมั่ง จากภาพแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะคะ เราจะเห็นว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมทางด้านตอนบนของประเทศไทยนะคะ ซึ่งลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้ทางตอนบนของประเทศไทยอย่างเช่นทางภาคเหนือภาคอีสานนะคะ มีอากาศร้อนในตอนกลางวันและก็อาจเกิดลักษณะของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ด้วยค่ะ ในส่วนของภาคใต้เราค่ะ ก็เป็นลักษณะของลมนะคะ ลมตะวันออกค่ะ กับลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและก็ภาคใต้ แล้วก็จากภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวาริเมื่อตอนตีเก้าสี่สิบนะคะ จะเห็นว่าบริเวณภาคใต้เราเมฆน้อยมากเลยค่ะ ถือว่าเป็นท้องฟ้าโปร่งนะคะ แล้วก็จากเรดาร์ชุมพรเมื่อตอนตีเก้าจะไม่พบกลุ่มฝนในพื้นที่ค่ะ เช่นเดียวกับเรดาร์สทิงพระค่ะ ก็ไม่พบกลุ่มฝนในพื้นที่เช่นกัน รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกค่ะสำหรับเรียกว่านะคะ อุณหภูมิสูงสุดวัดได้ สามสิบห้าจุดเจ็ด องศาเซลเซียสที่อำเภอประแสงจังหวัดสุราษฎร์ซึ่งเป็นที่เดียวกับอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ค่ะ วัดได้ ยี่สิบจุดสาม องศาเซลเซียสที่อำเภอประแสงสุราษฎร์เหมือนกันค่ะ รายงานปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ของฝนสถานีตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ ไม่มีรายงานฝนนะคะ พยากรณ์ภาคใต้ฝั่งออกเราค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งออกยังคงมีฝนเล็กน้อยค่ะอ่าซึ่งมีฝนได้บางแห่งเนาะ โดยจังหวัดที่มีฝนนะคะกาทางด้านสงขลานะคะยะลาและก็นราธิวาสค่ะ สามารถมีฝนได้ร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมินะคะทำสุดช่วงนี้อยู่ในช่วง สิบเก้า นะคะถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส และก็อุณหภูมิสูงสุดวัดได้ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบห้า องศาเซลองศาเซลเซียสได้ค่ะ มาดูลมกันมั่งค่ะสำหรับตอนบนนะคะยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็วนะคะ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรได้ และก็ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมานะคะ เป็นลมตะวันออกค่ะ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ ซึ่งก็วันนี้นะคะบางช่วงเวลาอาจจะเป็นลักษณะของลมใต้หรือลมตะวันตกเฉียงใต้เข้าไปมั่งในช่วงลมอ่อนค่ะ มาดูคาดหมายภาวะอากาศและผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงของวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า นี้ค่ะสำหรับภาคใต้ตอนบนนะคะเราจะมีผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่น้อยมากนะคะ แล้วก็ช่วงสัปดาห์นี้ก็มีฝนที่น้อยค่ะ ในส่วนภาคใต้ตอนล่างค่ะ จะมีฝนนะคะในช่วงของ สิบ นะคะถึง ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่หรือว่าร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะคะ แล้วก็มีผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยน้อยมากเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศประจำวันเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน